สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูรถเกี่ยวข้าวแต่งซิ่งแต่งสวยเลสทั้งคัน แกะมาสดสดร้อนร้อนๆพี่น้อง วรพจน์การช่าง สองพันยี่สิบเอ็ด เกี่ยวน้ำพี่น้องเกี่ยวน้ำครับ สิบสอง ยี่สิบสาม เจ โอ แปด สี่ ไอแท็กแปดสิบเซน โรลเลอร์สิบเอ็ดลูกครับรองรับการกระดกช่วงล่าง รองรับโซ่ข้างบนอีกสองลูกเป็นสิบ เอ็ด สิบสอง สิบสาม รับยี่สิบสามครับ สาวเออร์ยี่สิบสามกับสายขวาสายพานแปดครับ เทอร์โบคู่ครับ เจ โอ แปด ซี นี่ เทอร์โบคู่พี่น้องหล่อมากครับ เลดมิลเลอร์แล้วก็สามศูนย์สี่ วรพจน์การช่างจัดให้ อ่ะ เจอข้าวตั้งไหมน้อง ข้าวแถวบุรีรัมย์นี่ถ้าตั้งนี่ อยู่ประมาณเมตรหกสิบนะครับ ความสูง วรพจน์การช่างสองพันยี่สิบเอ็ด ถือว่าเป็นรถเกี่ยวข้าวที่คุณภาพอีกค่ายหนึ่ง สิบเก้านิ้วครับสำหรับล้อนำ สเตอร์ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ดซี่นะครับ ไฟท้าย รองดักฝุ่น หุ้มสองตันครึ่ง เอาให้พี่น้องได้ชมกัน วันนี้แกะมาสดสดร้อนๆเลย สดสดร้อนๆจากเมืองปทุมครับ มาลงเมืองบุรีรัมย์ เกี่ยวไร่ละห้าร้อยห้าสิบบาทก็เป็นธุรกิจที่ดีครับ รถเกี่ยวนี้จะเกี่ยวประมาณสองเดือนนะครับแถวบุรีรัมย์เกี่ยวนาปี ไร่ละห้าร้อยห้าสิบ คันหนึ่งคันใหม่ๆอย่างนี้น่าจะ พันกว่าไร่นะครับฤดูกาลหนึ่ง ประมาณพันสองหรือพันถึงพันห้า เต็มที่ครับ ถ้ารถไม่เสียนะ แต่ถ้ารถเก่าก็เสียบ้างก็ได้ อ่าก็คูณเข้าไปครับพันไร่ก็ ห้าแสนห้า หักค่าเชื้อเพลิงหักค่าคนขับก็เหลืออยู่ประมาณสามแสน นะครับแต่ว่า ก็ใช้ได้เป็นสิบปีครับ สิบยี่สิบปี พลังฟางแรงมากครับ ผมมืดพี่น้องมืดครับฝนฝนจะมาแล้ว นอนแน่นอนครับครับฝนมาแน่นอนป๋า ภาวนาครับอีกสัก หนึ่งชั่วโมงค่อยตกครับไม่งั้นข้าวเปียกหมดแน่พี่น้องวรพจน์การช่างติดตั้งปั๊มโดย ช่างเอกบรรลัยยนต์ครับสุพรรณบุรีโอ้ชื่อนี่โหดมากครับเอกบรรลัยยนต์ ปากกว้างสามเมตรสอง วันหนึ่งนี่ ห้าสิบไร่ก็น่าจะทำได้ครับถ้าเล่นแต่เช้า แล้วข้าวดีๆ จัดมากครับ เก็บตกพี่น้องเก็บตกวรพจน์การช่างสองพันยี่สิบเอ็ด เจ โอ แปดสี่โบคู่ครับ เครื่องยอดฮิตยอดนิยม สำหรับฮีโน่ครับหกสูบ Direct Injection ตัวเดินญี่ปุ่นครับ สิบสอง เอช ที ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปั๊มใหญ่ครับ ซาวเออร์ยี่สิบสามหรือว่าจะพูดว่าไดกินก็ได้ครับนะ คล้ายๆกัน การสูญเสียของเม็ดข้าวนะครับไม่มีพี่น้อง หรือว่าสอบผ่านแล้วก็คุณภาพอีกค่ายหนึ่ง สนใจก็สอบถามได้ครับศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ สอง แปด สอง เจ็ด หกครับ นะแปด สอง เจ็ด หกหรือว่าศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ สอง เก้า สอง เจ็ด หกนะครับ พูดผิดพูดใหม่ได้นะพี่น้องนะไม่ว่ากัน นะพี่น้องนะ ช่วงนี้ออกกำลังกายครับชาติเจริญทรัพย์วิ่งตามรถเกี่ยววรพจน์นี่การช่างผมวิ่งตาม เหงื่อท่วมตัวเลยพี่น้อง ไป ถ้าเจ้าของดูอยู่นี่ คือสิมักหลายเนาะพี่น้องเอ้ย นี่ครับเหลือเก็บตกนิดนึงเอ๊ะไม่มีหนูนาเลย โอ้มีสายเข้าพี่น้องเอ้ยเอาเดี๋ยวเก็บตกนิดนึง ตกก็จะ เรียบร้อยครับตรงนี้ ก็ถือว่ารายได้ดีนะครับรายได้ดีเหมือนกันรถเกี่ยวข้าวถ้าไม่เสีย เป็นธุรกิจที่ เป็นอาชีพเสริมก็ได้พี่น้อง ไม่ต้องเป็นอาชีพหลักก็ได้ ว่าทำแค่สองเดือน อ่ะ สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์เอ็กซ์คาเวเตอร์นะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ